ความฝันจริงๆของแทคภรัณยูคืออยากเป็นนักออกแบบงานศิลปะ
ใช่ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์เป็นพวกแบบว่าช่างพวกปวชปวชครับอยากจะออกแบบโต๊ะอยากจะออกแบบภายในอยากจะออกแบบบ้านเพราะว่าตัวเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องโรงแรมอ่ะตรงๆก็คือโรงแรมม่านรูดนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อยากจะดีไซน์ห้องที่มันสวยๆผมก็เลยไปเรียนศิลปะพอเรียนศิลปะปุ๊บเออมันชอบมันทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็เราจะมุ่งไปทางเนี้ยแต่ด้วยความบังเอิญ
อืม
ในการเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีพวกแมวมองเชิญไปประกวดโน่นประกวดนี่
ค่ะ อืม
เราก็ไปประกวดแล้วพอประกวดเสร็จตอนแรกเราเฉยๆสักพักอ่ะมันก็เริ่มสนุกสนานกับวงการเริ่มแบบเออมาแคสตรง
ค่ะ
casting มากรุงเทพมาเจอแสงสีแล้วมันสนุก
ที่บอกว่า ไปทำงานโรงแรมม่านรูดคือมันเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น
อืม คือต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเขาขายขายของแบบโชห่วย
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนโอ้ยขายของดีครับพี่แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันจะมีพวกมินิมงมินิมักขึ้นมาพวกขายของห่วยเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มเจ๊งก็ไม่รู้ทำอะไรก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมม่านรูดแถวสันติธรรม
ค่ะ ค่ะ อืม
คือต้องบอกก่อนว่าสันติธรรมเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยก็คือเหมือน
ค่ะ
เหมือนที่ทุกคนได้มาปลดปล่อยเหมือนรัชดาบ้านเรา
อืม ค่ะ
เหมือนรัชดา
แต่ชื่อว่าสันติธรรมเนาะ
แต่แต่ชื่อว่าสันติธรรม
ก็สันติทำทำตามสันติ
ใช่ทำตามสันตินะครับผมแล้วก็ไปเช่าเซ้งโรงแรมเขาอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็อยู่ในนั้นเราทำทุกอย่างเลยตอนแรกไม่ว่าจะเป็นรับรถไม่ว่าจะเป็นซักผ้าไม่ว่าจะเป็นล้างจงล้างจานทำเราทำทุกอย่าง
อืม ถึงขั้นว่าส่งเสียตัวเองเรียนจากการทำสิ่งนี้
ใช่ครับผมจากทิปทิปที่เขาให้เราก็จะเอามาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็ไปจ่ายค่าเทอม
อ๋อ แล้วมาเข้าสู่วงการได้ยังไงอะคะแท็ก
เดินเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยจะมีพี่ๆชักชวนมากรุงเทพแน่นอนว่าก่อนที่จะเข้าวงการมันไม่มีสมัยนี้พี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ อืม
ด็อกเตอร์นี่พูด เดี๋ยวงอนกันไม่ได้เราต้องให้ความสำคัญกับทั้งสาม
น่ารักจริงๆแท็กมาจากจังหวัดไหน
จริงไหมเจ้า
อ๋อมาจากเชียงใหม่หนุ่มเหนือหนุ่มเหนือ
ครับผมเป็นคนเอาปีเอานอก เป็นคนชอบปีเจ้า
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
เป็นคนชอบปีเจ้าคือก่อนมากรุงเทพเนี่ยแน่นอนว่าเรายังไม่มีเงิน
ค่ะ
เราต้องนั่งรถทัวร์มาตลอดทุกศุกร์คัดงานวันเสาร์อาทิตย์บางครั้งได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมแล้วก็กลับไปเรียนแล้วก็กลับมากลับไปเรียนกลับมาโอ้เป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างครับผมแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีสองยักษ์ใหญ่คือแกรมมี่กับ อาร์ เอส
ค่ะ
เออเนี่ยไปเตะตา อาร์ เอส ก็เลยอยู่ อาร์ เอสอยู่
ตอนนั้นเข้ามาเล่นเรื่องแรกคือ
เอ่อเรื่องแรกเป็นเป็นซีรีส์ครับโอ้ยไม่ใช่ซีรีส์เป็นมิวสิกวิดีโอของ
ค่ะ
ดี ทู บี
อ๋อ
โอ้โหมาตั้งแต่หกโมงเช้ากว่าจะได้ถ่ายสี่ทุ่มออกห้าวิ
ค่ะ
ไอ้เอ้ย นี่คือเข้าวงการครั้งแรกในชีวิตของพระลงมาหกโมงเช้า
ค่ะ
ออกห้าวิ
ค่ะ
ผมจำได้เลย ดี ทู บี โดดลงน้ำอีก
อ่ะแล้วถ้าถามว่าอะไรคือจุดที่แจ้งเกิดแทคภรัณยู
เป็นหนังแผ่น
ค่ะ
เรื่องฉันรักนายผู้ชายมีองค์เล่นกับ ป่าเทพเล่นกับพี่อนันต์บุญนาค
ค่ะค่ะ
ครับผมก็เล่นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวกหนังเรื่องขับซ่าปิตลาแสบ
เข้ามาอยู่กรุงเทพสัญชาตญาณเสือก็ออกลาย
คือเรียกว่าหลงแสงสีดีกว่าพี่ฉอด
อ่า
อืม
คือแน่นอนเชียงใหม่มันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้พอขึ้นกรุงเทพปุ๊บเอาแล้วลายเริ่มออกแล้วสนุกสนาน
อืม
ก็คือเที่ยวปาร์ตี้กลางคืนอย่างเงี้ยเหรอ
ได้เห็น ที่ใช่ขนาดเอานี้อันนี้อันนี้พูดในในแบบว่ามันมันไม่ดีนะแต่ต้องพูดนะว่าเมื่อก่อนเนี่ย อายุสิบแปดเข้าผับไม่ได้ แน่นอนถ้าเรารู้จักใครในนั้นเราสามารถเข้าผับได้ไม่ดีนะไม่ดีนะไม่ควรทำนะ
วันนี้วันนี้ต้องพูดคำนี้ไม่ดีนะไม่ดีแหละทั้งตลอดรายการ
ทั้งวันนะครับผมวันนี้บอกเลย
เอางี้ดีกว่าขึ้นแคปชั่นเตือนไปเลย